ตู่ภพธรส่งโพสต์นี้ถึงพลอยภัทรากรหลังโดนมรสุมข่าวฉาว นักร้องนักแสดงหนุ่มตู่ภพธรซึ่งเป็นอีกหนึ่งคนในนักแสดงที่ได้บินไปร่วมถ่ายทำหนังฮอลลีวูด 13 Rides ที่ประเทศออสเตรเลีย ร่วมกับทีมดาราไทย ซึ่งยังรวมไปถึงเวียร์ ศุกลวัฒน์และพลอยภัทรากร เป็นอีกรายที่ออกมาเคลื่อนไหวโพสต์ไอจีเป็นภาพและข้อความสุดซึ้งถึงนักแสดงสาวรุ่นน้องเพื่อส่งกำลังใจว่าในฐานะพี่ชายคนหนึ่งที่ได้รู้จักพลอย ตลอดช่วงเวลาที่ไปทำงานที่ออสเตรเลียพลอยเป็นคนน่ารักและใส่ใจความรู้สึกของคนรอบข้างเสมอ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจึงกระทบกับความรู้สึกของพลอยและครอบครัวมากถึงขั้นเป็นวิกฤตช่วงหนึ่งของชีวิต พี่ตู่และเพื่อนๆนักแสดงทุกคนที่ไปร่วมแสดงหนังเรื่องนี้รู้ดีว่าอะไรเป็นอะไร ทุกคนตรงนี้มีแต่ความเข้าใจ เห็นใจและเชื่อใจในตัวพลอย พวกเราจะคอยเป็นกำลังใจและ support น้อง ขอให้พลอยเข้มแข็งและตั้งใจทำงานของน้องอย่างเต็มที่เพื่อตัวเองและครอบครัว วันเวลาจะพิสูจน์เองว่าเราเป็นใคร พี่ตู่และพี่นุชยังคงสนับสนุนพลอย และรอคอยผลงานของน้องนะ ขณะที่สาวพลอยก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ขอบคุณด้วยว่า ขอบคุณมากครับพี่ชาย